การ์ตูน Among Us ให้เสียงพากย์โดย bas za studio
โอเค quest นี่ก็เฮ็ดตักเลยก็แล้วล่ะ
เฮ้ย แม่นอยู่บ่ล่ะ <laughs> นี่บ่ได้เฮ็ดดอก <laughs> ไปแล้ว
แล้วก็ท่าจักหน่อยหนึ่งเฮ้ยมึงคือบ่ได้ละบัดนี้มึงบ่เฮ็ด
เฮ้ยบ่ได้ยุ่งเด้อ
โอ้ยเฮ็ดไม่ก็ได้ดอกห้าขัว
เฮ็ดใหม่ก็เอาอีกเฮ้ยม่วนเด้กวนคนนี่
เฮ้ยเอาเอ้ยคือเป็นอะไรวะเฮ้ยอย่ามาแตะต้องเด้อ
เฮ้ยอย่าหัวขวัญ <laughs> บ่แตะดอกยกเลย ง่ายโพด
อย่าเด้อมึงอย่าเด้อเอาโอ้ยหาขวดามึงเอ้ยโอ้ยหน่อยเอาห่างซ้ำแม่มึงเอ้ยจ้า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 ไม่ย่างที่ขวนบ่
เฮ้ยพังแล้ว เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยปากกาหัวดาบเอ้ยยางมาสึกกันยิงกูเนาะโอ้ยเกือบตายกูได้ ฮ่ามาถ่ายรูปกันแน่ยิ้มแน่เขียวแหงละนั่น หัวเจ้าคือเหลี่ยมแท้เนาะโอ้ยหัวกูก็เหลี่ยมตัวนี้ลืมเฮ้ยมา มานี่ ย้ายตำแหน่งอยู่หมองนี้เด้อเจ้าน่ะ หมองนี้มันอยู่กับเจ้าคงสีหมอดีหัวเหลือง บ๊ายบาย
แม่มึงเอ้ย
แล้วไผสิเป็นไรต่อไปเนาะ
อย่าเด้อมึงอย่าเด้อบักห่าขวดามึงเดี๋ยวไปเด้อออกไปเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ยบักห่ามึงอย่า
มานี่มานี่